ต้องไปบ่เพียงว่าถึงยัง บ่เพียงมันหัวเข่าโอ้
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ
เอาต่อเลยดิ
สบายดี ลองเสียบดู
โอ้ย มันตะเวนปล่อยแล้ว
อ้าว ฝนมาแต่ไสนี่ คือน้ำให้หลายแท้นี่
น้ำมาใส่ดำ
ป๊าดโธ่
ฝนตกใส่
สิเต็มเลย มีแต่อึ่งสิออกลูกเอ้ย
<laughs>
น้ำโซลาร์เซลล์นี่เนาะ
โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย
ขนาดโซลาร์เซลล์ท่อน้อยๆ เนาะ
โดย
น้ำบ่
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย น้ำมาแต่ไสกะด้อแท้น้องดำ
คันว่าพอดีช่ำนี้นั่นน่ะสิพอดีเนาะ ปลามันจังสิใหญ่เนาะ
โดย บ่ต้องเอาเลิกหรือเปล่าเอ้ย
คันว่าเต็มนี่
ว่าบ่ปล่อย บ่ปล่อยนะปลา
ปล่อยเลย
น่าสิเฮ็ดเป็นอัน
ปล่อยลงแล้วบ่นี่นะ
เอาปลานิลสอน เอาปลานิลกับลูกปลานวลจันทร์มาลง
โดย
ปลานิลกับลูกปลานวลจันทร์
โอ้
มาสอนมึงว่ามีแต่ลูกปลานิลกับลูกปลานวลจันทร์เต็มอยู่
มวยลูกปลาตะเพียนบ่
บ่แม่นดอกลุง มันตัวยาวๆ เบิ่งๆ
กลมๆ
เออ กลม
เออ
มันสีคือปลานวลจันทร์นะ
โอ้ ยันแม่นลูกปลานวลจันทร์ซะ เออ
เต็ม
ปาด พี่น้องเอ้ย สงสัยฝนตกแฮงเนาะ น้ำจนเต็มหนองพี่น้องเอ้ย โน่นนี่น้ำก็น้ำใหม่เลยนี่ <laughs> น้ำหลากน้ำไหลมาเนาะ เอ้ย ไปดำไป น้องดำเหงาพี่น้องเอ้ย อยากเล่นน้ำ เขยหล่าบ่ทันพาหลิ้น
ไปมาลุง
ฮะ อ้าว นึกว่าเขยหล่าบ่พาหลิ้นน้ำละเหงา อ้าย ตาย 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 สาวทางใดเด้เนาะ มาเฮ็ดให้หลานข่อยอกหักแน่ เจ้าโลด เจ้าโลด ฮะ บ่มีบ่ ไป ไป ไปนำละบ่าวพุ้น โอ้ย นั่นนี่บ่ซะ โอ้ย นึกว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย ที่แท้ฝนเทียม <laughs> คือพ่อน้ำจังเต็มหนองแล้วนะเนี่ย
ฝนเทียม
ฝนเทียมน้องดำกับเขยหล่าพี่น้องเอ้ย
น่ะปลายังบ่อีก ขนาดพ่อเป็นตัวใหญ่
แม่น ปลาหลายอยู่แล้วนี่นะ
ฝนเทียม
มาฝังเสาซื่อๆ พี่น้องเอ้ย หัวอันของพรถ้าพ่อถ้าแม่นี่ก็ได้ เฮาบ่ได้มาเน่งอันนั้นนำเพิ่นซ้ำ
เอาคือบ่เอาออกแบบเตาอันนี้
หึ ตัวเก่านะ บ่ ปาหันละ
เอาปูนเลย
เสียวไปได้ได้ดำนี่ ทรายมานี่ หึ ก็เลยอยู่สโลเคน เออ เบิ่งยังนะ กระเบ้าและเทปูนนะ เทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วจังได้เอาขี้ดินลง เทปูนก็พอน้องมอดมือนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาแบะเขาได้ใช่นะ เดี๋ยวชุมเจ้าบ่ได้อัดบ่
มันก็เข้าได้อยู่เว้ย
แนวนั้นบ่คือเก่งแท้ เอ้ย แหวะน้อยตัวนี้คือเก่งแท้ โอ้เพิ่นสูบน้องใหญ่พี่น้องเอ้ย สูบน้องใหญ่ไปใส่ น้องใหม่เพิ่น ยังเลิกอยู่เด้อน้องระเบาเนาะ โดย โอ้ เข้ามาดำเข้ามา เร็วเร็วเร็ว เออเจ้าสิกู้อยู่นอกบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้เอาแก๊สมานอนเผาเลยบ่เดี๋ยวนี้
มันคือตัวนั้นมาโปก
เออมาปกตอนมันแดด ดูดูดู
เอาไปกับน้ำมันเบิดน้ำมันกับน้ำมัน
ดูแต่ละมื้อน่ะนะ
ดู
ป๊าด
ดูแล้วบ่ได้มาจอบ
จนมันหมดเองเลย
เออเอามือได้กระดับเองนะอันนี้ก็หลอนคักขนาด
ป๊าด
มันก็สิ มุนเด้อเดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs>
เอาไปได้กับจนแค่
คือสิยังเลิกอยู่ดอกน้ำนี่เนาะ
ยังเลิกอยู่ดอกลุงทางนั้นมันยังบ่ทันวิทย์ซ้ำถ้าเราเห็นทางนาวิทย์เออใครอยู่
โดย โดย ยังว่ามันสิบกแน่เนาะ
ดู
น้ำน่ะเว้าได้นะต้องให้ ตื้นซำนี้หรือว่าตื้นกว่านี้อีก
ตื้นกว่านี้ลุงเอ้ย
ยามฝนนะ เนาะ
ปลามันยังสิใหญ่ของมันก็กว้างอยู่เด้
แม่น มันกว้าง
ให้ตื้นกว่านี้แบบว่าทั้งนี้กับมันตื้นก็ให้มันลอยมาหาอากาศง่าย
แม่นให้ว่าง่ายแถวนี้ให้มันเพียงหัวเข่าเนาะ
แม่น
โดย อันนี้โอ้ยามน่ะน้ำเต็มแม็กเลยพี่น้องเอ้ย
จนว่า จนสิล้นเนาะ
แม่น
จนแซมนะแต่ละปี
จนแซม มันรู้เขตน้ำอยู่เทิงหมู่เนาะระบ่าวเนาะ
ดู อยู่กับหมองตีนรถ
น้ำนี่ท่วมได้ทอนี่เนาะ ปล่อย
ท่วม
ฮะ
ท่วมบัดยามมัน
ยามฝนน่ะได
เออขนาดมันเต็มนะท่วม
โอ้
บ่เห็นได้
สมควรซะแล้ว
บ่เห็นหอดท่อ
สมควรสมควรซะเลย น้ำโอ้ยเดี๋ยว
แต่ข้างมันก็บกไว้อยู่ มันแดดแรงบ่รู้แนวใด
มันแดดมันแรงนี่แหละ
นี่แต่มันก็มันก็ธรรมดาเนาะมันนองใหญ่
โดย
มันบ่ค่อย
น้องกวางอะไรนี่
ยังจังน้อยจังดึงไปเด้อ
ผมกว้างประมาณ20 คูณ 40พี่น้องเอ้ย เนาะฮอดบ่หรอเปล่า
ทางเลยนะ
40
เออหอดอยู่ทางนี้ แม่น จังหวะฮอดอยู่ดอกเนาะ
โดย
เริ่มเห็นปลาลอยเลยเด้
ฮะเริ่มเห็นแล้ว
คือว่า
ตะกี้บ่เห็นเนาะ
เริ่มเห็นปลาลอย
ตะกี้บ่เห็นมันเป็นหัวดุยดุยเนาะ โอ้จักมือจักมือซะ
มาตึกนี่ได้กินแล้วนี่
น้ำน้อยแหละ
เริ่มเห็นลอยแล้ว
<laughs>
แสด
ตะกี้รถ
งว่าตื้นแล้วบ่จักเลยแม่นเพียงหัวเข่าบ่จักดำมาลงมึงดูดำ
ดำมี่
น้ำมันเลิกสมได้ดำ
ดำ หม้อบ่มีหดสัญญาณเลยบ่าวเอ้ย สงสัยไปทางใหม่เลย เดี๋ยว
จังว่าตื้นแล้วบ่จักเนาะลุงเนาะทางนั้นเนาะ
กูเครื่องซอยเคยละก็พี่น้องเนาะแป๊บหนึง
จักว่าเพียงกันหัวเข่าคือว่าบ่จัก
โดย น้องเลิกพี่น้องเอ้ย ปลาดำว่าเห็นมันน้ำมันเล่นน้ำอยู่บ่ยามนั่นนะ
เห็นอยู่
ต้วมต้วมอยู่บ่เพื่อสิเอาให้แห้งเลยว่าบ้านี่
เอาแห้งเลยลุง
นี่ได้ โดย
หมดน้ำมันไปแล้วประมาณเป็น10 ลิตรหรือบ่จักคันบ่กว่า
สรุปแล้วนี่ประมาณ50 ลิตรตัวนี่ดูดเนี่ย
พูดแล้ว
<laughs> โย ยังบ่ทันเครื่องจำนี่นะพี่น้องเอ้ย
50 ลิตร โอ้50 ลิตรนี่ประมาณล้านปลายเนาะ 2 ล้าน
ลิตรละ 20,000เด้2 50 ล้านปลาย
ล้านปลาย
ลิตรละ20,000ประมาณล้านกว่า
นักเดือบุเนาะ
<laughs> พันกว่าบาทอยู่ดอก <laughs>
ล้านปลายนี่ห้อยจากว่า2,000พุ่นแล้วลุงเอ้ย
เนาะ ตีไป2,000ไปเลย
เออ
ตัวเลขกลมๆ
ของคันล้าน
ปาเถอะพี่น้องเอ้ย ฮากโกยูเครื่องจักร ดูดน้ำเมื่อไหวเรียบร้อย มาเบิ่งน้องดำกู้สายยางอีกสักก่อน น้องดำกู้สายยางสองอัน สระกลางน้ำ สั้นไว้นะหันบ่ฮัม สั้นไว้แบบนั้นเลยบ่ ลมสิบ่พัดบ่ตีไปมันหักบ่คือบ่นอนไว้ นอนไว้แล้วบ่าวะ นี่นอนลงแนบๆข้างนี่ เออ โดยแบบนั้นแหละ น้องดำโอ้ย
อะไร
ยังเข้าโรงเรียนอยู่
เขา จะสิออกเลย
สิออกอีกแล้ว
แล้วจบ
เรียนมันจบก่อนได้เฮ้ย
จบม.3ก่อน
จบม.3 ม.4ก่อนยังออก ไปสิเฮ็ดยังได้เจ้านะยังน้อย
ไปเฮ็ดงานเนาะ
เฮ็ดงานอยู่ไส
หาเฮ็ดงานหาเงินแล้ว
อาดที่เท่า
หาเงินได้ดี เฮาอยากได้รถ
อยากได้รถ
ได้รถอืม
อยากได้รถขี่ป่ะ ยังสายหนึ่งบาดนี้พี่น้องเอ้ย สายยาวบ่เนี่ย 32 เมตร 32 บ่ น้องดำ 32 เมตร ก็ยู่เครื่องดูดเมือไว้แล้วพี่น้องเอ้ย เถอะ
สายก็เริ่มขาดแล้ว มันปีกมันเปิด
เออ
ครับ แต่ขาดแล้วลุงเอ้ย ก็ได้ปีหนึ่งบ่ได้ 2 ปี
ใช่ เขาได้ 5 ปีแล้วยัง
ซื้อมาใหม่บ่สายซุมนี่ โดย
แต่กี้สายยางเด้ตอนมากับจักร
เออ ซื้อสายแพนี่ซื้อใหม่เนาะ โดย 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 โดย
ปีหน้าก็ได้ซื้อใหม่เด้
ซื้อใหม่ บ่ซื้อแล้ว เขาก็ใส่โซลาร์เซลล์
แม่น
ใหญ่ขึ้นเซลล์
เขาก็เปิดลงไปเลย
โอ้ย นี่ได้ มันสิได้
ดึงมาน้องดำ อึบ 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 อึบ
ใส่โซลาร์เซลล์
คือว่ามันน้ำเบิดแล้วทางนั้น คือยังแหน่นยังอันนั้นอยู่
ยังมีน้ำ
ยังอยู่บ่ พ่อแล้วจึงดึงหนักจ้ะ เออ ขอสิเซ่เลยนี่ พอบ่ อ้าว
สายสั้นแล้วต้องเอามือไว้บ่ได้
เอาเมือเบิดเลยได้น้องดำก่อไว้ ก่อไว้ แล้วก็เพิ่นโยนขึ้นรถเข็นนำข่อย ข่อยก็ยู่เมือไว้เบิด พี่น้องเอ้ย โดย ส่งหลานเพิ่นเฮ็ดแล้ว
ครับ วิธีใหม่พี่น้องเอ้ย
จังไวเนาะ แบบเร่งรัดตัดตอนเลย
มันจังไว
<laughs> พี่น้องเอ้ย
คันได้เห็นไอ้ดำมือเลยแต่แม่นเกี่ยวกับจักรเลยนะ
คันเรามานั่นได้ โอ้
สูบน้ำ
เพิ่นนี่สายดูดตัวนี่
คันมายามหน้าก็แม่น
ดูดน้ำ
ดูดน้ำไถนาแล้วนะ เกี่ยวกับจักรเลยนะ
โอ้ เห็นหน้าน้องดำบ่ได้เนาะ แม่นเรื่องดูดโลด โอ้ น้องดำคนขยันมาแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ห่างหายจากร้านสีเขียวเป็นเดือน คิดว่าไป
คิดว่าไป
นี่ว่าผู้สาวคุบไว้ซะดอก <laughs> บ่แล้วเพราะอกหักพี่น้องเอ้ย หลานข่อย
เนาะ
คันบ่อกหักก็บ่เห็นอีหลีได้นี่น้องดำเนี่ย
มาเพราะว่าเฮาอกหัก
เอ้ย อกหักดังเปาะเลย
ไปเฮ็ดแนวใดจึงอกหัก
สาวบ้านใดเฮ็ดให้เจ้าอกหักนะน้องดำ
จัก
หึ บอกข่อยมาดู
บอกแล้ว เสียชื่อเสียเสียง
อ้าว พี่น้องเอ้ย สาวเอ้ยเนาะ คือเจ้าจังเฮ็ดกับหลานข่อยได้ลงคอ คือว่าหลานข่อยก็เป็นตาฮักแท้ๆ เนาะ
เวียกงานการสร้าง
แม่น
หนักเบา
หนัก หนักเอาเบาสู้ เราบ่ได้ขี้คร้านเด้ เสียแต่เราอยากตื่นสวยจักหน่อย <laughs> 10 โมง ได้จะไปโรงเรียนทันอะนะ
เที่ยงเลย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เวียกงานหนักเอาเบาสู้ เสียแต่ตื่นสวยเนี่ยจักหน่อย
โอ้ย น้องไผได้ ไผได้ไป
โอ้ ไผได้เป็นคู่สามีภรรยาเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย
เจ้าก็ปรับเดี๋ยวนี้ตายแล้ว
เรียบร้อยเพิ่นว่า
เรียบร้อย
ไป
ไป โกโฮมบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จูบอีก
มื้ออื่นดูดอีกวะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี